โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ต้องบอกว่า EP นี้นะครับ ก็เป็น EP ต่อจากที่เรานะครับ เชื่อว่าทุกคนที่ดูคลิปนี้น่าจะมีการสมัครนะครับ ในส่วนของเว็บไซต์ของ AlgoPrime กันแล้วนะครับ แล้วก็น่าจะเริ่มมีการกดรับเครื่องมือกันแล้วนะครับ งั้นนะครับ ตามสัญญาครับ วันนี้ครับ บาสมาในส่วนของที่เป็นตัววิธีการแนะนำเครื่อง ต้องบอกว่าวิธีการใช้เครื่องมือแล้วกันนะครับ ตัวแรกนะครับ ตัวฟรีของ AlgoPrime นะครับ ตัวแรกครับ ชื่อว่า Market Session Clock นั่นเองนะครับ ซึ่งในส่วนของ Market Session Clock คืออะไร ขอเท้าความนิดนึงครับ เชื่อว่าวันนี้ครับ ตลาดเนี้ย Forex เนี่ย เรารู้ใช่ไหมว่าเราอะเทรดกันส่วนใหญ่อยู่ที่ ต้องบอกว่ามันเปิด 24 ชั่วโมงใช่ไหมครับ แต่ว่าด้วยปกติเนี่ยนะครับ เทรดเดอร์นะครับ บางทีอะเขาจะไม่เทรดกันแบบว่า ไม่เทรดกันทั้งวันนะครับ อย่างผมเนี่ยก็ไม่ได้เทรดทั้งวันนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตลาดเนี่ยจะมีการนะครับ ต้องบอกว่ามีการช่วงที่เปิดปิดนะ ต่างกันนะครับ ในแต่ละช่วงเวลานะครับ ซึ่งนะครับในส่วนของ Market เนี่ยนะครับ พื้นฐานเนี่ยจะนะครับ จะมีการแบ่งทั้งหมดอยู่ประมาณ 2-3 session นะครับ session แรกเนี่ยครับ ก็คือในส่วน session ที่เป็นเกียวโตนะครับ หรือคือตัวของญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ ใครเป็นสาย JPY ไหม แต่ชอบดูหนังญี่ปุ่นเนี่ย ผมเนี่ยชอบนะครับนะ เนี่ยเล่นโตเกียวได้นะครับ ผมก็โตเกียวเนี่ยก็คือจะเป็นช่วงเช้าใช่ไหมครับ ตอนกลางวันก็เป็นช่วงลอนดอนนะครับ ก็คือในส่วนของอังกฤษใช่ไหมครับ ในส่วนของตอนเย็นก็จะเป็นนิวยอร์กแล้วนะครับ แล้วก็จะมีซิดนีย์แทรกขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ คือต้องบอกงี้ครับว่าการที่เรา นะครับรู้ตรงเนี้ยมันดียังไงนะครับ คือถ้าเรารู้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่บาสว่าน่าจะดีสำหรับเราเนี่ย คือในการที่ว่าเราอะจะได้ไม่ต้อง หลงว่า ต้องเฝ้ากราฟทั้งวันครับ เพราะในจังหวะที่ตลาดเปิดอะนะ อย่างเนี้ยเราจะรู้ว่าตลาดเปิดช่วงไหนใช่ไหมครับ แต่อย่างทองคำเนี่ยเห็นไหมครับว่าส่วนใหญ่ที่มันวิ่งเนี่ยนะ มันก็จะวิ่งในส่วนช่วงที่เป็นนิวยอร์กซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะอะไร เพราะว่าตลาดอเมริกาเปิดใช่ไหม USD ก็วิ่งตาม นับง่ายๆเลย แต่ช่วงที่วิ่งน้อยๆอ่ะ อย่างเนี้ย เนี่ยดูนะ เนี่ย อย่างเนี้ย เกียวโตเนี่ยจะเห็นว่ามันวิ่งเนี่ยครับ ตอนตั้งแต่ตลาดเปิดเนี่ย วิ่งมาสุดๆเนี่ย แบบลงสุดเลยนะ ก็อยู่ที่แค่ประมาณแบบ 500 จุดเท่านั้นเองนะครับ หรือขึ้นสุดเนี่ย ก็คือไม่เกิน 300 จุด มันแปลว่าอะไรครับ มันแปลว่าช่วงตอนเช้า ตลาด USD ยังไม่เปิด นั่นเอง คือตรงเนี้ยมันจะเป็นช่วง มันจะเป็นตัวเครื่องมือตัวเนี้ย มันจะเป็นตัวช่วยให้เราอะครับ เลือกได้ว่าเราควรจะเทรดคู่ไหนในจังหวะเวลาไหนนะครับ แล้วเราก็ทำให้เราเนี่ยสามารถสังเกตพฤติกรรมได้นะครับ เราไม่ต้องมานั่งแบบกังวลว่าแบบเราเทรดไปเทรดมาเนี่ย เดี๋ยวจะผิด เดี๋ยวจะผิดช่วงเวลาหรือเปล่า คือถ้าถามว่าผมเคยผิดช่วงเวลาไหมในการเทรดเคยนะ เคยเข้าออเดอร์อะตัวของ ทองคำตั้งแต่เช้าเนี่ยแหละก็หวังว่ามันจะวิ่งครับแต่ว่าถ้าเป็น ทั่วไปปกติถ้าเขารู้แล้วทำไงก็คงจะเทรดแค่ช่วงเย็นใช่ไหมแต่ผมอะเทรดตั้งแต่เช้าเลยแล้วก็ถือครับแล้วส่วนใหญ่ถามว่าปิดตอนไหนปิดตอนเย็นครับเพราะอะไรครับอ้าวก็ตลาดมันวิ่งตอนเย็นแต่ผมดันไปเข้าตั้งแต่ตอนกลางวันแล้วอะไรเงี้ยนะครับมันก็แค่ต้องรอนั่นเองนะครับหรือถ้าสมมุติเราเล่น JPY เดี๋ยวผมไปดูคู่ JPY ให้นะเอาเป็นคู่ USD JPY แล้วกันนะอยู่ไหนนี่เปล่าอยู่นี่ใช่ไหมครับจะเห็นนะครับชัดเจนเลยว่านะครับเนี่ย ถ้าเป็นช่วงของ JPY อะเห็นไหมช่วงโตเกียวเนี่ยนะครับ มันก็จะวิ่งแบบเยอะมากๆเลยนะครับอย่างเนี้ยวิ่งแบบตั้งแต่ตอนตลาดเปิดครับวิ่งไปเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณแบบโอ้โฮหลักพันจุดอะเพราะอะไรครับเพราะมันเป็นช่วงตลาดที่มันเปิดแต่พอเป็นกลางวันล่ะครับ ช่วง session ลอนดอนน่ะ วิ่งสุดๆเนี่ยแบบนับผมนับปลายไส้นะก็ประมาณเริ่มลด volume ลงมาแล้ว volume จะลดลงน้อยกว่านี้ครับตอนไหนครับตอนนิวยอร์กนะครับคือตอนตลาดเปิดแล้วตลาดอเมริกาเปิดแล้วก็จะวิ่งจริงๆสุดๆแค่อยู่ที่300จุดถึง 3ในนี้คือ300จุด นะครับก็วิ่งแค่นี้เองนะครับมันแปลว่าอะไรแปลว่า JPY ต้องเล่นช่วงเช้าใช่ไหมครับคือเอาง่ายๆครับอยากจะบอกว่าตรงเนี้ยมันจะช่วยให้ทุกคนน่ะ นะครับใครที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วเอาเครื่องมือตัวนี้ไปใช้นะ น่าจะลดอาการของการเฝ้ากราฟได้ดีเลยนะครับและผมว่ามันน่าทำให้เราครับออกแบบระบบเทรดหรือว่าออกแบบชีวิตการเทรดได้ดีขึ้นคือการเทรดไม่จำเป็นต้องเฝ้ากราฟตลอดครับแต่ถ้าเรามีเครื่องมือตัวเนี้ยในการแบ่ง section ว่าตลาดไหนสินทรัพย์ไหนนะครับควรจะเทรดในระยะเวลาไหนเนี่ย เชื่อว่าเราน่าจะ ทำให้คำว่า balance ชีวิตเราอะมันดีขึ้นนะครับแล้วเราจะไม่ต้องนั่งเฝ้าตลาดครับเนาะแล้วเราก็ได้ไม่ต้องแบบ กลัวกังวลว่าเนี่ย เดี๋ยวตลาดมันจะให้เราแล้วเดี๋ยวตลาดจะไม่ให้เราคือบางทีอะครับการที่มีตรงเนี้ยมันคือทำให้เราแบบ เข้าถูกจังหวะ นะแล้วก็ต้องบอกว่ามันลดโอกาสในการเสีย นะครับ แต่แล้วที่สำคัญที่สุดคือวันนี้ครับมันจะทำให้เราไม่ต้องมานั่ง overtrade ในจังหวะที่ตลาดไม่วิ่งอะเนาะคือผมอันนี้ผมแชร์แล้วกันนะครับคือวันเนี้ย ถ้าเราไปกด overtrade ในจังหวะที่ตลาดไม่มี volume อะบางทีมันเป็น sideway ใช่ไหมครับแล้วบางทีมันเป็น sideway เนี่ยมันยิ่งอาจจะทำให้แบบบางทีเราจากที่ overtrade กะว่ากดแล้วจะไปเลยอะมันอาจจะขาดทุนก่อนแต่การที่เรารู้ตรงเนี้ยมันอาจทำให้เราครับ เลือกช่วงเวลาที่ถูก ได้นะครับกับสินทรัพย์นั้นๆเนาะสรุปก็คือครับ วันนี้ก่อนจะเทรดครับดูก่อนว่าเราเทรดสินทรัพย์ไหนและอย่างที่2ครับดูด้วยว่าตลาดนั้นๆน่ะที่เราเลือกในสินทรัพย์นั้นน่ะเปิดช่วงเวลาไหนครับซึ่งเครื่องมือตัวนี้น่าจะเป็นตัวช่วยที่ทำให้ทุกคนสามารถเริ่มต้นเทรดได้ดีขึ้นแน่นอนนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบประมาณนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวไว้พบใน EP ต่อไปครับว่านะครับว่าจะเป็นเครื่องมือตัวไหนนะครับในส่วนของ AlgoPrime เนาะก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับ